ถ้าคุณได้รับหมายศาลคดีผิดนัดชำระหนี้แล้วคุณไม่ไปศาลจะส่งผลเสียอย่างไรคลิปนี้มีคำตอบให้ครับ หลายคนนะครับที่ได้รับหมายศาลคดีผิดนัดชำระหนี้จะมีความรู้สึกว่าไม่อยากไปขึ้นศาลเลยเพราะไม่รู้จะต้องทำตัวอย่างไรนะครับแต่ผมขอบอกตรงนี้ไว้เลยว่าการที่เราไม่ไปศาลนั้นเราจะเสียผลประโยชน์หลายทางมากครับประการที่หนึ่งก่อนที่เราจะขึ้นศาลนะครับก็จะมีตัวแทนของเจ้าหนี้ครับเจรจาหาข้อตกลงระหว่างตัวเรากับเจ้าหนี้ถ้าเกิดว่าเจรจาตกลงกันได้เรียบร้อยนะครับเป็นอันพอใจทั้งสองฝ่ายเวลาขึ้นศาลครับเจ้าหนี้ก็จะได้บอกกับทางผู้พิพากษาว่าเราได้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับประการที่สองนะครับเวลาที่ผู้พิพากษาขึ้นสู่บัลลังก์ มีเพียงแค่เจ้าหนี้และเอกสารทางฝั่งเจ้าหนี้เท่านั้นผู้พิพากษาเองก็จะตัดสินคดีตามเอกสารและหลักฐานที่ทางเจ้าหนี้นั้นมีดังนั้นตัวเลขเรื่องของยอดหนี้และดอกเบี้ยเราเสียเปรียบแน่นอนครับประการที่สามครับถ้าเรามีรายจ่ายที่จำเป็นต่อการดำรงชีพในแต่ละเดือนครับเราสามารถรวบรวมข้อมูลต่างๆเหล่านี้ชี้แจงต่อผู้พิพากษาได้ครับผู้พิพากษาก็จะได้ทำการต่อรองกับทางเจ้าหนี้ให้ภาระหนี้ลดลงหรือทำอย่างไรก็ได้ให้เรานั้นไม่ลำบากในการชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้นั่นเองดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าได้รับหมายศาลเมื่อไหร่ครับสิ่งแรกที่เราควรจะต้องทำนั่นก็คือการเตรียมตัวและเตรียมความพร้อมและรวบรวมข้อมูลภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีพเอาไว้ให้มากที่สุดครับเพื่อไปต่อรองในชั้นศาลนั่นเอง